ต่อครับพี่ครับ ต่อครับพี่ดูฮะบรรยากาศมา EP 2 เลยรถเยอะมากนะครับ ขายกันข้างบนนี่แหละ ไม่ต้องขยับเยอะนะฮะตอนนี้ทีมงานกลับบ้านหมดแล้ว เหลือผมคนเดียวนะครับ เมื่อ EP แล้วเรามาสุดกันที่ CRV ต่อครับนี่ฮะนิสสันมาร์ชนะครับ CRV สีขาวคือนิสสันมาร์ชสีเงินปี 2010 ครับพี่ คันนี้เป็น 1.2 ตัว V นะครับ ราคาโคตรถูกเลยพี่ คันนี้ถูกที่สุดในเต็นท์ผมแล้วนะฮะตอนนี้ใครอยากซื้อรถถูกแบบสภาพใหม่ๆ ต้องคันนี้เลย คันนี้ผมลดราคาให้จาก 259,000 บาท เหลือ 100,000 ย้ำนะครับ เหลือแค่ 179,000 บาท พี่ฮะมืดไปไหมโอ้โหกล้องมืดไปอ่ะข้างๆเนี่ยข้างนิสสันมาร์ชมีคันหนึ่งนะ พี่รู้ไหมพี่เห็นลายหูอย่างเงี้ยผมจะบอกให้ว่ามันคือรถอะไร คันนี้คือ Mitsubishi Xpander ปี 2008 1.5 ตัว GT ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับป้ายแดงเลยชนช็อปชนห้างชนศูนย์นะครับ สภาพนี่ถ้าเกิดซื้อไปแล้วติดป้ายแดงเหมือนพี่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้ผมลดราคาไหมถูกที่สุดในตลาดคันนี้เชื่อไหม ท้องตลาดขาย 603,000 604,000 650,000พี่ครับวันนี้มา Worachai พี่เอาไป 503,000คันนี้ผมลดราคาให้พี่เหลือ 503,000นี่ขายอย่างนี้นี่ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ นี่ให้รู้ว่าเยอะจริงเยอะจริงนะฮะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาต่อชุด 2 แถว 2 ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ในคลิปต่อไปรอติดตามชม EP ต่อไปนะครับ ใครอยากได้ทักบ้านเขียวเลยฮะ